สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการสัมภาษณ์พิเศษเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลอง 50 ปีสถาบันแสงธรรมของเรานะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับผู้ใหญ่คนสำคัญอีกท่านหนึ่งของสถาบันแสงธรรมนะครับ
ครับ
ที่ท่านก็อยู่กับสถาบันแสงธรรมมายาวนาน
ครับผม
คุณพ่อสมชัยพิทยาพงศ์พร คุณพ่อวิญญาณรักษ์ประจำบ้านเณรใหญ่แสงธรรมของเราครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ โอกาสนี้นะครับก็อยากจะขอคุณพ่อได้แนะนำตนเองให้คุณผู้ชมได้รู้จักคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
พ่อชื่อพ่อสมชัยพิทยาพงศ์พรนะครับ
ครับ
เป็นพระสงฆ์จากสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับ
อืม
ปีนี้ก็บวชได้ ปีที่43 ปีแล้วนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็มาอยู่ที่แสงธรรมนี้ปีที่36 34 ปีนะครับ
อืม
และที่จริงก็อยู่เวลาเป็นรุ่น 2 ของแสงธรรมเพราะฉะนั้นอยู่
อ่าครับ
6 ปี เพราะฉะนั้นรวม 40 ปีนะครับในคนนี้
อ่า
ครับ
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 ก็คุณพ่อเป็นพระสงฆ์จันทบุรีแล้วก็อยู่บ้านเณร
ครับ
มาอย่างยาวนานในฐานะคุณพ่อวิญญาณรักษ์ครับคุณพ่อครับผมเห็นหนังสือในมือคุณพ่อหนังสือเล่มนี้มันมีความสำคัญยังไงกับการอบรมของสามเณรในปัจจุบันนี้ครับ
ครับ ครับ
ครับ หลังจากวาติกันที่2นะครับ แล้วก็ในปี 1970 เนี่ย ก็มีการออก ระบบการอบรมพระสงฆ์นะครับ เราเรียกลาซิโอ
อืม ครับ
นะครับ เล่มแรกนะครับแล้วก็
อ่า
ในปี 2016
ครับ
ได้ออกมาเล่มใหม่นะครับ
อ่า
ห่างกันประมาณ 46 ปี
ครับ
นะครับ ก็คิดว่าเล่มนี้เป็นการปรับปรุงที่ครบครัน
อืม
ดีเหมาะ สมกับยุคสมัย
ครับ
นะครับ มีการเน้น 4 ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือว่าการอบรมเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม
หมายความว่าตั้งแต่ในครอบครัวนะครับในบ้านเณรและเมื่ออบรมเมื่อจบไปแล้วเป็นพระสงฆ์ก็ต้องอบรมต่อนะครับ
อ่าครับ
อันที่สองก็เป็นบูรณาการ หมายความว่า ในผู้นี้ในหนังสือเล่มนี้พูดถึง 4 มิตินะครับ
ครับ
ในด้านความเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นพื้นฐาน
ครับ
ด้านชีวิตจิตเป็นหัวใจ
ครับ
แล้วก็ด้าน สติปัญญาเป็นเครื่องมือนะครับ
ครับ
และมีเป้าหมายเพื่อการอภิบาลนะครับ
ครับ
อืม
มีหัวใจใหม่ที่จะอภิบาลมีความรักแบบผู้อภิบาลนะครับ
ก็คุณพ่อเองก็เป็นผู้ที่ คร่ำหวอดในวงการการอบรมเรื่องการภาวนาเรื่องชีวิตจิตต่างๆด้วยนะครับแล้วก็คุณพ่อก็อยู่กับบ้านเณรใหญ่แสงธรรมอยู่กับพวกเราสามเณรมาเป็นเวลายาวนานครับพ่อ
ครับ ใช่แล้วครับ อืม
อยากจะถามคุณพ่อว่าในบ้านเณรใหญ่แสงธรรมครับมีกระบวนการอบรมด้านชีวิตจิตอย่างไรบ้างครับพ่อ
ครับ
เราก็อบรมตามแนวของพระศาสนจักรนะครับ
ครับ
อืม
โดยเฉพาะพูดถึงเรื่องการอบรมด้านชีวิตจิตนะครับ แล้วก็พ่อก็ดีใจมาก ตอนนี้เราก็แปลออกมาเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นเณรก็มี
อ่า
พ่อก็มีนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสามารถที่จะอ่านยืนยันกันได้นะครับแล้วก็
ครับคุณพ่อโชว์ให้ดูนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับ
นี่นะครับเล่มสี
เล่มนี้นะคะคุณผู้ชม
ครับ
เหลืองนะครับ
ครับ
นี่
แล้วก็เณรเองนะครับ ก็ต้องแสวงหาต้องอ่าน
ครับ
นะครับ ในการอบรมด้านชีวิตจิตเนี่ยซึ่งเป็นหัวใจเนี่ยก็จะเน้น เรื่องแรกก็คือการมีความสัมพันธ์กับพระคริสตเจ้า
อืม
นะครับ ทำยังไงให้เติบโตด้านชีวิตจิต ก็คือการเติบโตในความสัมพันธ์กับพระคริสตเจ้า การ เปลี่ยนแปลงตนเองนะครับ เราเรียกว่า
อืม
transform ให้มีจิตใจใหม่
ครับ
หัวใจใหม่แบบพระคริสตเจ้านะครับ
ครับ
อืม
และประการที่สองก็คือการ discern นะหรือว่าการ
ไตร่ตรองครับ
ไตร่ตรองวินิจฉัยว่ากระแสเรียกเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ต้องฟังเสียงของพระ ในการอบรมนั้นพระจิตเจ้าเป็นผู้อบรมคนแรกนะครับ
อืมครับ
ครับ
เรา พระสงฆ์ ที่เป็นผู้ เราเรียกผู้ให้การอบรมนะครับ หรือว่าพ่อวิญญาณเนี่ยก็เป็นเพื่อนเดินทางนะครับ เพื่อให้เราได้ตระหนัก แล้วก็เดินไปด้วยกันนะครับส่วน
อืม
เณรทุกคนก็มีบทบาทนะสำคัญครับ
อืม ครับ
ครับ
ก็เน้นในเรื่องชีวิตจิตแล้วก็เณรซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการที่จะต้องอบรมตนเองเช่นเดียวกันนะครับผม
ครับ
คุณพ่อสมชัยเนี่ยเราฟังประวัติเมื่อสักครู่เรารู้แล้วคุณพ่อสมชัยอยู่กับบ้านเณรแสงธรรมเนี่ยมาทุกยุคเรียกว่าอยู่ในทุกยุคจริงๆนะครับ ในความที่คุณพ่ออยู่บ้านเณรมานานเนี่ยคุณพ่อมองแสงธรรมในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรครับในมุมมองของคุณพ่อ
ใน 50 ปีนะครับ
ครับ
มาอยู่ที่นี่ 34 ปี
ครับ
ปีที่เข้ามาคือปี 1989 นะครับ
ครับ
อืม
ตอนนั้นมีเณรทั้งหมด 150 คนนะครับ
อืม
แต่ในปี 2016 คือออกหนังสือเล่มนี้นะครับ
ครับ
ครับ
มีเณร 65 คน
<laughs> ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับในปีเนี้ย
ครับ
2022 เนี่ย
2022
มีเณร97 คน
ครับ
นะครับ เพราะเราก็ต้องขอบคุณพระเป็นเจ้าที่เรายังมีกระแสเรียกนะครับเรายังมี
อืม
ผู้ที่อุทิศตนเองสละไตร่ตรองว่าพระเป็นเจ้าเรียกแล้วก็มารับใช้
อืม
ตามแนวทางของพระคริสต์เจ้านะครับ
ครับ
ในหลายประเทศนะที่เจริญอย่างสิงคโปร์นะครับไต้หวันอะไรต่างกระแสเรียกน้อยนะครับ
อืม อืม
แต่ว่า ของเรายังมีอยู่
ครับ
ครับนั้นเราจะต้องช่วยกันนะครับ
ครับ ครับ
แน่นอนเราวางใจในพระเป็นเจ้านะครับแต่ว่า เราจะต้อง ทำหน้าที่ของเรานะครับ พระจักรถือว่าการอบรมเนี่ยนะเรื่องกระแสเรียกการเป็นพระสงฆ์เนี่ยเป็นการต่องานของพระเยซูเจ้า
อืม
ในการอบรมศิษย์ แล้วก็เพื่อจะได้มี ศิษย์รุ่นปัจจุบันนะที่เป็นพระสงฆ์ที่จะรับใช้ที่จะบริการพี่น้องเพราะฉะนั้นเราเองมี ในลาซิโอก็ได้พูดถึงนะมี3 อย่างที่สำคัญนะครับ
ครับ อืม
ก็คือ1การอภิบาลกระแสเรียก
ครับ
นะครับ ตั้งแต่ในครอบครัวนะครับในวัดในชุมชนทำยังไงให้เยาวชนเข้มแข็งทำให้เยาวชนมีความเชื่อมีความเข้าใจเรื่องกระแสเรียกนะครับ
อืม ครับ
อันที่สองก็เรื่องอบรมในบ้านเณรเนี่ยก็ต้องทำให้ เณรมีความเข้าใจมีความกระตือรือร้นมีเสรีภาพรู้จักใช้เสรีภาพ มีความยินดีที่พระเป็นเจ้าให้กระแสเรียกแล้วก็จะต้องพัฒนากระแสเรียกของเรานะครับ
อืม ครับ
และก็ในนี้ก็มีไม่ได้ก้าวไปคนเดียวเพราะฉะนั้นจะเน้นเรื่องการ เป็น community นะครับเป็นกลุ่มนะครับเราเป็นเพื่อนกัน
ครับ อืมอืม
มีกลุ่มต่างๆช่วยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สุดก็จะต้องเน้นว่าเป็นศิษย์ธรรมทูตนะครับเราไม่ได้อยู่เพื่อตัวเราเองนะครับจะต้องเหมือนพระเยซูเจ้าพระองค์มาเพื่อจะได้ช่วยคนอื่น
อืมอืม ครับ
นะครับ และประการสุดท้ายแม้เป็นพระสงฆ์แล้วการอบรมต่อเนื่องจำเป็น
อืม
นะครับเราไม่ใช่ว่าสำเร็จ ทุกอย่างไม่ใช่
อืม
เราจะต้องดำเนินต่อไปนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ในการที่เราจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในโลกปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ซึ่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับ
อืม
จำเป็นมากที่เราจะต้อง ทำอย่างไรพัฒนาตัวเรา นะครับ เพื่อเราจะได้ ตอบคำถามก็ดีตอบสนองความต้องการของคนในยุคปัจจุบัน
อืม
นะครับแล้วก็จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราให้เหมือนพระคริสต์เจ้านะครับเพื่อเราจะได้สามารถที่จะทำงานในโลกปัจจุบัน
ครับ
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 จากที่คุณพ่อได้ให้ข้อคิดแรงบันดาลใจพวกเรานะครับเราก็จะเห็นได้ว่าการอบรมตนเองการเปลี่ยนแปลงตนเองเนี่ยการพัฒนาตนเองไม่ใช่ทำเพื่อตัวสามเณรแต่ละคนเท่านั้นนะครับแต่คือเราพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะออกไปรักและรับใช้ผู้อื่นในสังคมด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ถูกต้องครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อสมชัยเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ คุณผู้ชมสามารถติดตามการสัมภาษณ์พิเศษโอกาสเฉลิมฉลอง 50 ปีสถาบันแสงธรรมได้ในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้เราทั้ง 3 คนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ